ฮัลโหล อ่ะ พรุ่งนี้ว่างไหมอ่ะ จะให้มาฉีดรับทองเนี่ยสัก50 ไร่เนี่ย ก็นาที่เดิมนั่นแหละ ฮะ ตัวกักตัว โอ้โห โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร รักษาตัวแล้วกันเดี๋ยวก็ครบวันกักแล้ว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้นะ แล้วจะฉีดยังไงคนเดียวตั้ง50 ไร่วะ อุ้ย เอ็งเป็นใครเนี่ย
ผมมาจากคูโบต้าครับผมทำไมพี่ไม่ลองไปใช้โดรนการเกษตรดูล่ะครับ
โอ้โดนแล้วเหรอ ไม่เอาหรอกแพง
ไม่แพงหรอกครับพี่เรามีโปรผ่อน2 ปีครับ
สามารถเป็นเจ้าของโดรนการเกษตร KD-1 ได้ง่ายๆ ด้วยระบบผ่อนชำระนาน 2 ปี ผ่านสยามคูโบต้าลิสซิ่ง
โอ้ยไม่เอาไม่เอาหรอก ใช้ก็ยากใช้ไม่เป็นเดี๋ยวตำรวจมาจับฉันอีก
ไม่ต้องกังวลเรื่องการบิน เพราะเรามีคอร์สฝึกอบรม พร้อมสอบและออกใบอนุญาต ให้คุณบินได้อย่างสบายใจ หมดกังวลเรื่องอะไหล่และบริการหลังการขาย ด้วยบริการบินอุ่นใจ ฟรีการตรวจเช็ค 2 ปีเต็ม โดรนการเกษตรคูโบต้า KD-1 มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การเกษตรสมัยใหม่ ด้วยถังบรรจุขนาด 10 ลิตร พร้อมไส้กรอง ทำให้พ่นได้อย่างทั่วถึง ทำงานได้รวดเร็ว เพียงคนเดียวก็สามารถทำงานหนักได้สบาย เรดาร์ตรวจจับป้องกันการชนวัตถุหน้าหลัง ตรวจสอบสิ่งกีดขวางในระยะ 30 เมตร ตัวโดรนมี 8 ใบพัด รับน้ำหนักได้สบาย และยังช่วยในการทรงตัวได้ดี โครงสร้างแขนผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ มีความทนทานสูง สามารถขนย้ายได้สะดวก เพียงการพับแขนเก็บ ใช้งานง่ายด้วยระบบการทำงาน 3 รูปแบบ 1. ระบบการบังคับด้วยมือ 2. ระบบกำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ซึ่งสามารถกำหนดการฉีดพ่นได้หลากหลายรูปแบบ 3. ระบบการทำงานอัตโนมัติ สามารถควบคุมได้แม้สัญญาณ GPS หลุด โดรนการเกษตรคูโบต้า KD-1 สามารถควบคุมได้ไกลสุด 3 กิโลเมตร และบังคับพร้อมกันได้สูงสุด 5 ลำ แบตเตอรี่สามารถชาร์จพร้อมกันได้สูงสุดถึง 4 ก้อน โดยใช้เวลาเพียง 60 นาที และยังมาพร้อมกับระบบ fast charge สามารถชาร์จพร้อมกันได้สูงสุด 2 ก้อน โดยใช้เวลาเพียง 30 นาที
เออที่เอ็งพูดมามันก็น่าสนใจว่ะ น่าซื้อน่าซื้อ